สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนลงเกม Tekken นะครับ อย่างแรกเลย ถ้าคุณมีแอปแตกไฟล์ เอาแอปแตกไฟล์อะไรก็ได้ ZA ก็ได้ หรือว่าจะ ES ไฟล์มันผมก็ได้นะครับ ผมชอบ ES ไฟล์แบบทัดไง จะมาสอนกันเลยนะครับ อย่างแรกเลย ให้ทุกคนนำเกมที่โหลดมาจากช่องของคนอื่นๆ โหลดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็เข้านี้เลย ดาวน์โหลด นี่นะครับ นี่นะครับ ถ้าเราแตกไฟล์เจ้าตัวนี้เสร็จแล้วใช่ไหม มันก็จะเป็นอันนี้นะครับ นี่นะครับ ให้คุณทำการกดคัดลอกครับ หรือว่ากดตัดก็ได้ กดตัดนะครับ ก็เอาไปวางใน PPSPP นะครับ จะวางตรงไหนก็ได้นะครับ แต่ผมแนะนำให้วางตรงนี้นะครับ นี่ อันนี้คือผมวางไปแล้วนะครับ ผมก็จะไม่วางนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าคุณจะลงเซฟนะครับ คุณก็เขียนใน YouTube ว่าโหลดเซฟเกมนะครับ คุณอาจจะได้ไฟล์แบบนี้มานะครับ ให้ทำการแตกไฟล์นะครับ แล้วกดไปนะครับ PPP กดไป มันจะมีอยู่ มันจะมี Save Data กับ Tag นะครับ นี่ครับ Save Data ให้คุณกดไปปุ๊บ นี่นะครับ เห็นไฟล์อย่างนี้ใช่ไหม แล้วกดตัดนะครับ นี่เราเห็น Save Data ใช่ไหม แล้วทำเป็นทีละขั้นนะครับ เอาอันนี้มาก่อนนะครับ แล้วก็ไป PSPP แล้วก็ไปที่ Save Data นะครับ นี่เราก็กดวางไปเลย ทำไมกูวางเยอะจังวะเนี่ย โอเคครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น แล้วก็จะเป็นแท็กนะครับ นี่กดลอกไป แล้วกดตัดก็ได้นะครับ แล้วก็กด PSPP แล้วก็แท็กก็วางเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ใครที่ไม่เข้าใจยังไงก็บอกได้นะครับ โอเค ผมจะมาบอกให้นิดนึงครับ ก็สำหรับวันนี้ ใครที่ยังไม่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ก็ลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย